เฟนๆ ฮือฮา ญาญ่า อุรัสยา โผล่เล่นหนังเรื่องล่าสุด ประกบคู่พระเอกสุดฮ็อตคนนี้ ทำเอาบรรดาแฟนคลับทั้งคู่นั้นตื่นเต้นแบบสุดๆเลย เพราะเมื่อไม่นานมานี้ได้มีการเปิดโผภาพยนตร์เรื่องใหม่อย่าง Into It ผ่อนรักนอกระบบ โดยงานนี้คว้าพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างไบร์ท วชิรวิชญ์ มาร่วมเล่นบทร้ายๆ ประกบคู่นางเอกสาวสุดฮอต วิกสาม ญาญ่า อุรัสยา งานนี้หลังจากที่แฟนคลับทราบข่าวก็พากันตื่นเต้นอยากที่จะรับชมเร็วๆนี้แล้ว เอาเป็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะฉายเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่รับรองว่าสนุกเข้มข้นอย่างแน่นอน แถมยังได้เป็นการเจอกันครั้งแรกของไบร์ทและญาญ่าอีกด้วย รับรองว่าสนุกแน่นอน